สวัสดีค่ะทรายจาก Always Vacation นะคะ วันนี้ก็ไปทำใบขับขี่สากลมาค่ะ ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ เริ่มจากสถานที่ตั้งของกรมขนส่งทางบกที่จตุจักรเลยนะคะ เข้าได้หลายทางมากๆเลยค่ะ มีทั้งวิภาวดีซอย สาม นะคะ วิภาวดีซอย ห้า พหลโยธิน สิบแปด พหลโยธิน สิบแปดทับหนึ่ง แล้วก็อินธรรมระ สิบห้า ค่ะ สะดวกทางไหนเลือกใช้ทางนั้นนะคะ แต่อยากจะบอกอย่างหนึ่งค่ะว่าเรื่องของที่จอดรถไม่ได้หาง่ายๆเลยนะคะ ก็ลองบริหารจัดการเรื่องที่จอดรถดูนะคะสำหรับเวลาเปิดทำการของกรมขนส่งทางบกก็จะเริ่มตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึงประมาณ สี่โมงครึ่งนะคะ แต่ว่าไซขอแนะนำว่าถ้าเราเดินทางไปช่วงเช้าเนี่ยก็จะสะดวกมากกว่านะคะ อย่างวันนี้เนี่ยที่ไซไปทำใบขับขี่สากลนะคะ ก็คือไซจะไปถึงตั้งแต่ก่อน สิบเอ็ดโมงนะคะ คือไปถึงตั้งแต่ประมาณ สิบโมงครึ่ง แล้วก็ภายใน ยี่สิบ นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ ซึ่งเห็นเลยว่าพอเวลาเริ่มประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ เริ่มมีคิวสะสมค่อนข้างมากค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเราจะต้องเตรียมเอกสารหลักฐานอะไรยังไง เดินทางไปที่ไหนขั้นตอนนานไหม และเราจะได้อะไรกลับมานะคะ เริ่มจากอย่างแรกค่ะ การเดินทางนะคะ เล่าให้ฟังแล้วเราไปที่กรมขนส่งทางบกจตุจักรนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องมองหาอาคาร สี่ ค่ะ พอไปถึงที่อาคาร สี่ นะคะ ชั้นง่ายมากๆเลยค่ะ ชั้นหนึ่งเลยค่ะ พอเวลาเจออาคาร สี่ ชั้นหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามองไปแล้วเนี่ย ทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเห็นป้ายชัดเจนว่าทำเป็นใบอนุญาตนะคะ ขับขี่ระหว่างประเทศค่ะ เราก็สามารถเดินเข้าไปทางด้านซ้ายมือตรงนั้นได้เลยนะคะ ซึ่งเอกสารหลักฐานที่เราจะต้องเตรียมมาจากที่บ้านนะคะ เราจะต้องเตรียมมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ สิ่งที่เราจะใช้ก็คือพาสปอร์ตเล่มที่จะใช้เดินทางค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นบัตรประชาชนนะคะ ยังไม่หมดอายุ แล้วก็ใบขับขี่ก็ต้องยังไม่หมดอายุเช่นเดียวกันนะคะ เราก็เตรียมรูปถ่าย สอง นิ้วจำนวน สอง ใบ และเงินสด ห้าร้อยห้า บาทค่ะ ไซจะเล่าให้ฟังทีละขั้นนะคะ ขั้นแรกเนี่ยพอเวลาที่เราไปถึงนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจหลักฐานอย่างที่เล่ามาให้ฟังทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ต ใบขับขี่ บัตรประชาชน รูปถ่ายเตรียมมาหรือเปล่า เงินเตรียมมาพร้อมหรือยัง ทีนี้ก็คือจะมีประเด็นนิดนึงนะคะ จะเล่าให้ฟังในเรื่องของรูปถ่ายค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ทักว่าแบบ เฮ้ยเนี่ยรูปมันเล็กไปนะ คือแบบต้องการรูปถ่ายเป็นแบบสองนิ้ว ซึ่งไซก็บอกเขาว่าอันเนี้ยละค่ะรูปถ่ายสองนิ้ว เพียงแต่ว่าแบบตัดออกมาให้มันพอดีกรอบ เพราะว่าจริงๆเนี่ยไอ้ตรงใบขับขี่ที่เราจะได้มานะคะ คือกรอบมันอะเท่านี้เลย คือแบบเฮ้ยไซตั้งใจขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆจะบอกว่าไม่หรอกค่ะ เผอิญว่ารูปถ่ายอันเนี้ยเราก็ใช้ในการสมัครวีซ่าเนาะ ซึ่งมันก็เป็นรูปถ่ายขนาดสองนิ้วนะ ที่เราตัดกรอบให้เรียบร้อยเพื่อแปะลงวีซ่าให้แบบพอดีกับกรอบวีซ่า แล้วจะบอกว่ามันก็พอดีกับกรอบของ ใบขับขี่นานาชาติด้วย เจ้าหน้าที่ทักท้วงมาแล้วเขาก็บอกว่าแบบเออถ้าเกิดสมมติว่าคุณยืนยันน่ะก็ตามใจนะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเจ้าหน้าที่ข้างข้างในอ่ะเขาบอกบอกว่าอืมใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องถ่ายใหม่ ซึ่งเอาจริงเซยมั่นใจมาก เพราะว่าเราถ่ายรูปมาเรารู้อยู่แล้วว่าเนี้ยเป็นรูปขนาด สอง นิ้ว เพียงแต่ว่าเราไปตัดกรอบมา โดยที่อ่ะบอกเป็นทางเลือกแล้วกันนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีรูปที่ไม่ใช่ขนาด สอง นิ้วพอดีนะคะ ซึ่งจะบอกว่าวิธีการแก้ไขก็คือ ง่ายมากๆ ข้อหนึ่งนะคะ มันจะมีร้านถ่ายรูปค่ะ ใกล้กับกรมของกรมขนส่งทางบกนะคะ ร้านถ่ายรูปอยู่ตรงข้ามกับคอนโดยูดีไลท์ค่ะ ซึ่งคอนโดยูดีไลท์นะ ถามหาใครแถวนั้นก็ต้องรู้จักหมด เพราะว่าเป็นคอนโดสูงนะคะ ที่ใกล้กรมขนส่งทางบกที่สุด ที่บอกว่าคอนโดสูงก็คือคอนโดสูง ยี่สิบห้า ชั้นนะคะ ชื่อว่ายูดีไลท์ เจ้าหน้าที่บอกว่าไปถ่ายตรงข้ามยูดีไลท์แหมไอเราอยู่แถวนั้นเราก็รู้ใช่ไหมคะ เราก็ถามเลยว่าตึก A ตึก B ซึ่งไซจะบอกพิกัดเพื่อนๆไว้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครมีรูปถ่ายที่ไม่พร้อมนะคะ เดินไปถ่ายรูปวิธีที่หนึ่งนะคะ เดินไปถ่ายรูปด้วยตัวเองค่ะ สามารถอยู่ในระยะที่เดินได้นะคะ ตรงข้ามคอนโดยูดีไลท์ตึก A นะคะ ตรงข้ามแบบตรงข้ามเป๊ะเลย เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ดูนะคะ แล้วก็ใกล้กับร้านส้มตำปูม้า สะดวกมากๆ ซึ่งวันนี้ก็แบบแอบแวะไปนะ ทั้งๆที่รูปถ่ายของไซบอกเลยว่าใช้ได้ เพราะว่าไซมั่นใจว่ามันใช้ได้ แล้วก็ใช้ได้จริงๆ แต่ก็คือไปสืบข้อมูลมาให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าจะต้องถ่ายรูปเดินไปตรงข้ามยูดีไลท์ตึก A นะคะ จะมีร้านที่ถ่ายรูปถ่ายเอกสารต่อพรบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราคาก็คือ หนึ่งร้อย บาท จะได้รูปจำนวน หก รูปนะคะ ระยะเวลาในการรอเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ถึง สิบ นาทีค่ะ ที่ร้านถ่ายรูปบอก แต่ว่าก็มีวิธีที่สองนะคะ เราจะเรียกว่าใช้เงินแก้ปัญหาละกันเนาะ วิธีแรกถ้าเราไปถ่ายเองอ่ะหนึ่งร้อย บาท วิธีที่สองค่ะ แถวนั้นน่าจะมีวินมอไซค์รับจ้างเนอะ ซึ่งพี่เขาก็แบบรู้อยู่แล้วแหละ มันก็จะต้องมีคนที่แบบรูปไม่ผ่านไปถ่ายใหม่ เพราะฉะนั้นคือเขาก็จะให้บริการ ให้บริการคืออะไร ถ้าสมมติว่ารูปของเราอะเล็กไป เราก็เอารูปเนี่ยให้พี่วินบอกว่าไปช่วยขยายไซส์ให้หน่อยให้มันเป็นสองนิ้ว เขาก็จะคิดค่าบริการนะคะ เอ่อ รวมกับค่ารูปเนาะ ก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ซึ่งเอาจริงๆเซคิดว่ามันก็คุ้มมากๆค่ะ เพราะว่าคือให้ค่าขี่มอไซค์พี่เขาอะไปกลับอะหกสิบ บาท แล้วเขาก็ทำงานให้เราด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่ต้องแบบเหมือนเดินร้อนตากแดด แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะคะ ก็คืออ่ะ ใช้วิธีแบบเหมือนกับว่าจ้างวาน จ้างวานให้เขาไปทำรูปมาให้นะคะ อันนี้ก็คือสะดวกมากๆนะคะ ก็อย่าเพิ่งถอดใจกลับบ้านไป เพราะมันมีวิธีแก้ปัญหานะ พอขั้นแรกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรวจเอกสารหลักฐาน เจ้าหน้าที่ก็จะให้เป็นใบคิวมาค่ะเอ่อซึ่งของไซวันนี้ได้คิวที่ เจ็ดสิบสี่ นะคะ ก็คือพอขั้นตอนแรกตรวจเอกสารหลักฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วได้รับบัตรคิวมานั่งรอเรียกนะคะ หมายเลขของเรานะคะ ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานหรอกค่ะ ก็จะไปถึงขั้นตอนที่สองค่ะ เจ้าหน้าที่นะคะจะเรียกคิวของเรา พอไปถึงขั้นตอนที่สองเนี่ยช่องบริการนะคะ จะมี หนึ่ง สอง สาม ช่อง เขาก็จะบอกว่าคิวของเราจะต้องไปที่ช่องบริการเท่าไหร่ วันนี้ทรายไปที่ช่องบริการที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเจ้าหน้าที่ทำงานเร็วมากๆเลย เขาก็จะตรวจหลักฐานเอกสารทั้งหมดนะคะ แล้วก็สรุปว่ารูปอันนี้ของทรายอ่ะมันก็ผ่านจริงๆด้วยไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนะคะ เพราะว่ามันคือรูปถ่ายสองนิ้วนะคะที่ตัดกรอบมา แล้วเจ้าหน้าที่ตรวจเช็คเอกสารเสร็จคือขั้นตอนที่สองเนี่ย เอ่อเขาก็จะถามว่าเราอ่ะเดินทางไปประเทศไหน อย่างของทรายนะคะจะไปไอซ์แลนด์ในช่วงสงกรานต์ทรายก็บอกเขาว่าไปไอซ์แลนด์ค่ะ ก็พอไปไอซ์แลนด์นะคะเขาก็บันทึกทุกอย่างเรียบร้อยพิมพ์เอกสารออกมานะคะ จะต้องบอกว่าขั้นตอนนี้ทำในความรวดเร็วมากๆ สาม นาทีเสร็จค่ะ ให้เราตรวจชื่อนามสกุลเลขอะไรให้เรียบร้อยที่อยู่เลขบัตรประชาชน ซึ่งเวลาเรียบร้อยเราก็ลงลายเซ็นไปนะคะ สาม จุดคืนให้เจ้าหน้าที่ป๊าบกลับมานั่งรอ ทีนี้นั่งรอเนี่ยนั่งรอเรียกชื่อนะคะ ขั้นตอนที่สามค่ะใส่รอสักประมาณสามนาทีแค่นั้นเองค่ะ เขาก็เรียกชื่อแล้ว เรียกชื่อแล้วเนี่ยซึ่งขั้นตอนที่สามเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เจ้าหน้าที่ก็คือจะเรียกเราเข้าไปนะคะแล้วก็ให้ดูเหมือนเอกสารที่เขาพิมพ์ลงบัตรแข็งนะ ซึ่งมีติดรูปของเราด้วยจำได้ไหมคะเซบอกว่าสองนิ้วสองใบ ขั้นตอนที่สามเนี่ยเขาจะเอารูปสองนิ้วของเราใบที่หนึ่งแปะลงไปในการ์ดแข็งของเขาให้เราดูตรวจสอบแล้วก็ลงลายเซ็น รูปของเราใบที่สองนะคะ ก็จะได้รับการแปะอยู่ในใบอนุญาตขับขี่ระหว่างประเทศค่ะ รูปของเราก็จะมาแปะอยู่ตรงนี้เห็นไหมบอกแล้วว่ามันกรอบมันเท่านี้คือมันเป๊ะแล้วคือไปถูกแล้ว ต้องมั่นใจตัวเองนิดนึงนะคะ เขาก็ให้เราตรวจเอกสารหลักฐานในการ์ดแข็งเสร็จเรียบร้อย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็เขาก็จะสามารถออกเป็นใบอนุญาตขับขี่ระหว่างประเทศให้ได้เลย และเราก็ลงลายเซ็นตรงนี้นะคะ ซึ่งง่ายมากๆเลยจะบอกว่าขบวนการทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาไปแค่ ยี่สิบ นาทีเองค่ะ เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาดูใบขับขี่ระหว่างประเทศกันนะคะว่า โอเค ตรงนี้มันมีจุดอะไรที่ต้องสังเกตบ้าง ซึ่งใบอนุญาตขับขี่ระหว่างประเทศ เหตุผลที่เจ้าหน้าที่ต้องถามว่าไปขับที่ประเทศไหนนะคะ เพราะว่าหน้าแรกเนี่ยจะมี list รายชื่อของประเทศว่ามันสามารถขับได้ประเทศไหนบ้าง เพราะมันมีความแตกต่างแบบนี้ค่ะทรายเคยเจอคำถามนะคะ จากลูกค้าว่าคุณทรายครับ ปีที่แล้วเนี่ยผมไปทำเนาะใบอนุญาตขับขี่ระหว่างประเทศหรือที่เรียกว่า International Driving Permit ผมไปทำเพราะว่าผมไปขับรถเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์กับ Always Vacation ซึ่งมีอายุ สาม ปี ปีนี้นะคะ ผมจะไปขับรถที่ออสเตรเลียกับ Always Vacation ใบอนุญาตขับขี่ของผมมีอายุ สาม ปี ผมเอาไปขับที่ออสเตรเลียได้ไหมครับคำตอบของทรายนะคะก็คือว่าทรายขออนุญาตส่งตัวเอกสารมาให้ทรายดูหน่อยนะคะ เพราะว่าทรายต้องการก่อนที่จะแจ้งลูกค้าทรายต้องการจะเช็คว่าใบที่เขาบอกว่ามีอายุ สาม ปีนั้นน่ะ ระบุไว้ว่าขับได้ที่ประเทศไหน เพราะวันนี้ทรายไปทำใบขับขี่ที่ระบุว่าทรายจะไปที่ไอซ์แลนด์นะคะ เรามาดูกันค่ะ มันก็จะมีรายชื่อซึ่งมีไอซ์แลนด์ แต่ทรายบอกเลยว่าอันเนี้ยไม่สามารถไปขับที่สวิตเซอร์แลนด์ได้นะคะ ดังนั้นก็คือใบขับขี่นะคะ ขึ้นอยู่กับสนธิสัญญาระหว่างประเทศว่า เป็นสนธิสัญญาฉบับไหน บางทีมันเป็นสนธิสัญญาคนละฉบับนะคะ ซึ่งอันนี้ของทรายเป็นใบขับขี่ที่ทรายสามารถไปขับที่ออสเตรเลียได้ ไปขับที่ไอซ์แลนด์ได้ ไปขับที่ญี่ปุ่นได้ ไปขับได้อีกมากมายหลายประเทศ และมีอายุ หนึ่ง ปี แต่ในนี้ไม่สามารถขับที่สวิตเซอร์แลนด์ได้นะคะ อ่า อันนี้เป็นอันที่หนึ่งเนาะ อันที่สองก็คือว่าใบขับขี่ของเรานะคะทรายจะบอกได้เลยว่าเวลาขับรถที่ต่างประเทศใบขับขี่ของเราอนุญาตให้ขับรถที่ไม่เกิน แปด ที่นั่งเท่านั้น ในความหมายคือแบบนี้ค่ะทรายเคยเช่ารถให้ลูกค้านะคะ ไปขับที่เยอรมนีค่ะ รถเขาเรียกว่ารถ เก้า seater หรือ เก้า ที่นั่งถามว่าลูกค้าขับได้ไหมคะ เฉลย ขับได้ค่ะ เพราะว่า แปด ที่นั่งหมายถึง แปด ที่นั่งของผู้โดยสาร ที่นั่งที่ เก้า เป็นที่นั่งของคนขับ ในกรณีนี้ขับได้นะคะ ในนี้จะระบุเอาไว้เนาะ เป็นขับรถ แปด ที่นั่งค่ะ เราก็คือหน้าถัดๆไปอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะมีรูปมีอะไรของเรา ซึ่งสิ่งที่อยากจะแนะนำทุกท่านนะคะ เวลาที่ไปขับรถที่เมืองนอกเนาะ สิ่งที่อยากจะจำเป็นแล้วก็คือเจอ เอ่อ ได้ยินเคสมาหรือว่าลูกค้าบางท่านโทรมาถามเรา อย่างเช่น ไปถึงที่นิวซีแลนด์แล้ว แต่ต้องบอกว่าเคสนี้ไม่ได้เช่ารถกับเรานะคะ ไม่ได้ใช้บริการเช่ารถอะไรกับเรา เพียงแต่ว่าเขารู้ว่าโอเค เขาจองรถเองอะไรเอง พอมีปัญหาโทรมาสอบถามเราว่า เออ เรามีคำแนะนำว่าจะแก้ไขอะไรได้บ้างนะคะจะยกเคสให้ฟังก็คือว่าไปถึงที่นิวซีแลนด์แล้วจองรถเอง รับรถเอง เอาใบขับขี่ตัวนี้ไปใบเดียว ไม่สามารถรับรถได้ที่นิวซีแลนด์นะคะ เวลาการรับรถที่นิวซีแลนด์หรืออาจจะอีกหลาย ๆ ประเทศนะคะ เราจะต้องมีทางใบตัวนี้ ซึ่งมันเป็นตัวแปลภาษาอังกฤษ แล้วก็ใบขับขี่ของเราควบคู่กัน คือมันจะต้องมีตัวจริง และอันนี้ถือว่าเป็นตัวแปลควบคู่กันแบบนี้ค่ะ มันถึงจะสามารถรับรถได้นะคะ ดังนั้นก็คือจะไปขับขี่ประเทศไหนเช็คให้ดีนะคะ แล้วก็จะบอกว่าในเรื่องของการชำระเงินวันนี้ใส่ข้ามไปนิดนึงก็คือว่าเงิน ห้าร้อยห้า บาทนะคะ ขออนุญาตให้เตรียมไปเป็นเงินสด เจ้าหน้าที่ไม่มี option ที่จะรับเป็นบัตรเครดิต หรือว่าสแกน คิว อาร์ code นะคะ แต่มี option ที่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ดีตอนที่เราเดินไปที่ชั้นหนึ่งอาคารสี่นะคะ มองไปตรงๆมีตู้ เอ ที เอ็ม กดเงินสดได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็สำหรับสุดท้ายสำหรับท่านที่ไม่ได้สะดวกไปทำใบขับขี่นานาชาติ ใบขับขี่สากล International Driving Permit International Driving License แล้วแต่จะเรียกนะคะ ด้วยตัวเองสามารถมอบอำนาจให้ใครก็ได้ไปทำแทนเราได้นะคะ ผู้บรรลุนิติภาวะแล้วนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมเพิ่มก็คือว่า อ่า เป็น ตัวบัตรประชาชนนะคะของผู้รับมอบอำนาจนะคะจำเป็นที่จะต้องมีด้วย แล้วก็ใบมอบอำนาจนะคะที่ลงชื่อนามสกุลเราลงชื่อนามสกุลเขาลงว่าเราอนุญาตมอบอำนาจให้เขาทำแทนเราเรื่องใดบ้างนะคะ พร้อมติดอากรสแตมป์สิบ บาท มีเพิ่มไปแค่นี้ค่ะ ก็สามารถไหว้วานให้คนอื่นไปทำให้เราได้แล้ว ง่ายๆวันนี้นะคะ ยี่สิบ นาทีที่กรมขนส่งทางบกค่ะ แล้วเราก็ไปขับรถเที่ยวไอซ์แลนด์กันนะคะ ถ้ามีเรื่องอะไรที่จะสอบถามหรือต้องการให้ Always Vacation บริการให้เกี่ยวกับการขับรถเที่ยวในต่างประเทศของคุณนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ เรายินดีให้บริการสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย